อ่าได้ซื้อเขาเอิ้นว่าหยังนี่
เอกกี้ซียูสวัสดีครับฮะ
เขาเอิ้นว่าไม่หยังนี่
อันนี้
เออ
เมี่ยง
เมี่ยงบ่
เมี่ยง
อ่าที่เจ้าเคยกินอยู่บ่
ไม่เคย ผมก็อยากลองดูใช่ครับ
บ่เคยบ่ โอ
อันนี้คือ้เมี่ยง
เมี่ยงบ่
ส่วนอันนี้
อันนี้อิหยังนี่ ปลาหมึกบ่นี่ เป็นหยังนี่
<laughs> คิดคิดเหมือนผมเลยตอนแรกนึกว่าปลาหมึก
โอ้มันทรงคือปลาหมึกเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือ
บ่โกยบ่นี่
กล้วย เป็นกล้วย
หรือว่ากล้วย
อ่าเขาเอามาบด บดแล้วเอามาตาก
สำนั่นบ่
ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลย
ตายแล้ว
ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลยแล้วผมจะมาชิมกันดู
มันสิ มันสิเป็นจังไดล่ะรสชาติบ่นี่
เออ เดี๋ยวเรามาลองดู
ไอ้อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนี่
อันนี้เมี่ยง
เมี่ยง
เมี่ยง
มันเป็นจังไดเนาะเมี่ยง
เมี่ยงคำเพิ่นว่า
บ่
อืม อันนี้ก็เห็นแล้วนึกถึงขนมผิงร้านไพฑูรย์ก็เลย
เมี่ยงคำ เออ
จัดอีกหนึ่งถุงเมื่อวาน
ซื้อ
อืม
แต่ว่าอ่าเมื่อเมื่อกี้นี่ คุณไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
บอกว่า
คุณบอกว่าเห็นอันสาวขายน่ารัก
เอาแล้วตายแล้ว
คุณก็เลยขออันอุดหนุน คุณก็พูดความจริงสิ คุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้
<laughs> คุณอย่ามา คุณอย่ามาพูดใส่ร้ายผมนะ
เออ
ผมเห็นแล้วผมอยากกินจริง เอ้ย คุณนี่ก็พูดไปเรื่อย เอา
คุณพูดว่าเมื่อกี้นี่สาวสวย
เออ เรามาชิมกันเลยดีกว่าอยากแกะนี่มีพริกด้วยพี่น้อง
เออเอา ลองดู
คนที่นี่เขาสวยหน้าตาดีทุกคนแหละ ซื้อร้านไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อขนมผิงหรอก คุณก็พูดไปแบบนั้นพี่น้อง
อันนี้เมี่ยงบ่
อันนี้เมี่ยงนะ
มันเป็นยังไงเนาะเราแกะดูไหมข้างในมันมีอะไร
ว่าอ้าว ฮะเออ
ข้างในมันมีอะไรอยากดู
อันนี้มีพริก
พริกนี้น่าจะ
แก้มนั่นนี่นะพริกทอด
เออ
ดูข้างใน
อ่าคุณเอามาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นี่ เออแกะดูสิข้างในมันมีอะไร
มี
ไม่มีอะไรเลย
มีมีนี่นี่ไง
นี่เหรอ
มีใบ
เฮ้ย
อันนี้คือ มี มีตะไคร้ นี่คล้ายๆ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนาะ
อืม
ถั่วบดอะไรพวกนี้หรือเปล่า แล้วก็
อืม
ไม่รู้ส่วนผสมคืออะไร แล้วก็นี่ใบชะพูเห็นไหม
เออ
ใบชะพูหรือผักอีเลิศเท่านี้ละ มันก็เลยเป็นเมี่ยงไง แล้วก็ห่อด้วยผักกาด
อ่าลองลองคุณลองคุณลองดู
ผมใช่ไหม ผมคนแรกใช่ไหม
ผมก็จะลองเหมือนกัน
อ่าพี่น้อง
อันนี้อันนี้ซื้อมากี่บาทเอง เท่าไหร่
ลืลืมแล้วอะ
กี่กี่พันกีบ
ลืมแล้ว
เออ
เดี๋ยวผมลองก่อนดีกว่าพี่น้อง
งัด ไอ้ยา เออ เอาเอานี่เอา เอางัด
อือหือ อ
อือหื
ื
อ
ม
เป็นไง
ได้อยู่ แต่รสชาติไม่จัด รสชาติมันเบา
ได้อยู่ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมก็สิลองเบิ้งพี่น้อง
ลองดู
อืม อือหือ มันเป็นคำใหญ่มากพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้โหตาสวยเลยบ่อือหือ
อืม อืม อืมอืม
อือหือ เป็นไง
อืม
เป็นไงรสชาติ ได้ไหม จัดอีก อืมพี่น้องเอ้ย
อืมมันมันมันมี <coughs> เท่าที่สัมผัสดู มีตะไคร้
อืม
รสชาติตะไคร้ชัดเจนแล้วก็
อืม
ใบบลู
อืม มีถั่ว
อ่ะ
รสชาติจะออกหวานหวาน
อืม
อืม
มันมัน
อืมแล้วมัน
อืม
ตัดด้วยพริกทอด เพิ่มความอือเผ็ดนิดนึง อือ
ให้พี่เบาช่วยไว้ให้พี่เบาชิมนะ
อืม มีคนละสองเลย โอเค ไม่ชิมป่ะ เอาเลยไปครับ อิ่มแล้วมั้ง อือหือ พี่ไม่เอางั้นเราก็จัดคนละสาม
อืม
จิตใจป่ะ อร่อยอ่ะ ต้องไปถามเขาว่าส่วนผสมมีอะไรมั่ง อือหือ อือหือ
อันนี้คุณเอาไปนะ
เอาพริกมา เอาเลยคนสาม
อืม ครับ
ต่อไปก็จะเป็นกล้วย
อืม อืม
กล้วยทางภาคเหนือของเรา
อืม
กล้วยตาก แหม เป็นไงอันนี้คือกล้วยแบบเขาบดโอ้โหเขาบดใส่กันเลยเหรอ ตอนแรกนึกว่าปลาหมึกพี่น้องนะครับนี่คือกล้วยนะครับ
อืม
ไม่เหนียว หอมเหนียว อะไรเหรอ แต่เหนียวไหมอ่ะ
ที่ได้อยู่รสชาติ
อืมเอา เอาเอาขนมผิงดู
ไม่เอา
เอา
จะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า
อืมรอให้หมดเอา ตัวกลาง
ให้เจ้าที่ก่อนไหม
อืม
ให้เจ้าที่มานี่เอา
อืม
มา
อืม
โอ้เจ้าที่เจ้าที่แรง
อืม
เกือบงับมือ
เอา ขนมผิงพี่น้อง
เขาไม่ให้เคี้ยว อมแล้วมันจะละลายเอง
นี่คล้ายกันเลยอ่ะ
หืม
คล้ายๆกัน
อืม
เนาะ คล้ายๆกันนะ
ว่ารสชาติเหมือนกัน
เออ เนี่ยอาจจะ อืมอาจจะมาจากร้าน
เดียวกัน
ร้านไพฑูรย์ก็ได้นี่ข้าวเกรียบกุ้งไพฑูรย์ก็ได้นี่
อืม อืมเป็นไปได้ รสชาติเหมือนกันเลย
แต่ไม่มีโลโก้เนาะเสียดายเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย